สวัสดีครับ พบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับ ในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool นะครับ พบกันครั้งนี้นะครับในการนำเสนอเทคนิคนะครับของเครื่องเกลือนะครับ Salt Chlorinator ของ Astral Pool โมเดลนะครับเก่านะครับ โมเดลที่มีคนนิยมใช้นะครับ โมเดลนี้เป็นโมเดลที่ทำให้นะครับระบบเกลือในวงการสระว่ายน้ำเมืองไทยนะครับบูมมากที่สุดนะครับ หลายคนรู้จักเขาดีนะครับ เมื่อก่อนเป็นหน้าตาสีเขียวๆนะครับ ในใช้ชื่อเฮอร์คอนนะครับจากออสเตรเลีย ทุกวันนี้นะครับเป็น Astral Pool นะครับ หน้าตานะครับตัวเครื่องสีดำแบบนี้โมเดลเดิม วี เอ็กซ์ นะครับ Salt Chlorinator นะครับเมื่อก่อนมีทั้ง วี เอ็กซ์ รุ่น S นะครับ ก็คือไม่มี timmer แล้วก็รุ่น T ที่มี timmer ปัจจุบันนี้มีรุ่น T อย่างเดียวนะครับที่นำ เสนออยู่ที่ขายอยู่ตอนนี้นะครับโอเค รุ่น T ก็คือมี timer มี timmer ก็คืออต้องตั้ง timer นะครับ วันนี้ผมจะเสนอเคล็ดลับในการตั้ง timmer นะครับของนะครับ วี เอ็กซ์ นะครับ Series T นะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูรายละเอียดการตั้งเวลากันครับ โอเคครับ เราเปิดมาที่หน้าจอนะครับ <clears throat> เราดูที่ Pool Mode ก่อนนะครับ การที่เราจะเข้าไปเซตเวลาต่างๆได้นะครับ Pool Mode นะครับ มันจะมีอยู่สามโหมดนะครับ มี Auto มี On แล้วก็มี Off นะครับ โอเค การที่เราจะเข้าไปตั้งเวลาได้นะครับ Pool Mode ต้องมาอยู่ที่ Off นะครับ โอเค Off เสร็จเรียบร้อย การตั้งเวลามีสองอย่างด้วยกันนะครับ Clock แล้วก็ Timer นะครับ Clock นะครับคือการตั้งเวลาจริงนะครับ ตามวันเวลาปัจจุบันนะครับ โอเค อันดับแรกเลยเราไปตั้งเวลาจริงก่อนนะครับ Clock โอเค วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ วันศุกร์นะ ตอนนี้เวลา โอเค อ่า เก้าโมงนะครับ เก้าโมงก็กดเข้าไป อันดับแรกใส่วันก่อนนะครับ ใส่วันก่อน อ่า โอเค วันนี้วันอะไร โอเค อ่า วันศุกร์ Friday โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ชั่วโมงล่ะ ตอนนี้เก้าโมง โอเค ชั่วโมงกระพริบนะครับ ก็ใส่นะครับ โอเค เก้าจุดศูนย์ศูนย์ โอเค นาทีนะครับ ถ้าเก้าโมงตรงก็ ปรับนาทีลงมานะครับ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ โอเค ถูกต้องไหม ถูกต้องก็กด clock ยืนยัน เท่านี้ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ การตั้งเวลาจริงนะครับ ถูกต้องนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเค ตัวถัดมานะครับ ก็คือ timer ก็คือการตั้งเวลาให้ทำงานนั่นเองนะครับ โอเค เราลองเข้าไปดูซิ อ่า โอเค พอเรากดเข้าไปใน timer นะครับ มันก็จะถามเราว่า โอเค ช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยนะครับ ช่วงที่ หนึ่ง ก็คือ ที หนึ่ง เนี่ย เราจะให้มันเริ่มต้นเมื่อไหร่นะครับ มันจะมีอยู่นะครับ วันจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็วันนะครับเสาร์อาทิตย์ให้เราเซตนะครับ ถ้าเรากดเข้าไปที่ timmer เนี่ย เราสามารถเลือก day ได้นะครับ day มันก็จะ change ไป โอเค เป็น Saturday เป็น Sunday ใช่ไหมครับ โอเค ถ้าเราจะเซตจันทร์ถึงศุกร์ก่อนก็ไป Monday Friday โอเค ก็จะมี ที หนึ่ง นะครับ timer หนึ่ง ก็คืออ่าค่าเวลาแรกนะครับ โอเค on นะครับ เริ่มเมื่อไหร่ โอเค ในเครื่องที่มาจากโรงงานมันจะเซตแปดโมงมาให้ ถ้าเราเริ่มแปดโมงเลยนะครับ ก็กดไปเลย ถ้าว่าเราสมมุติเราเริ่มเริ่มเวลาที่แตกต่างไปก็กดชั่วโมงให้กระพริบนะครับ แล้วใส่ลูกศรนะขึ้นขึ้นลงได้นะครับ โอเค ถ้าสมมุติเราเริ่มที่แปดนะ ก็กด timmer ไปเลย ถ้าเราจะใส่นาทีด้วยก็กดนาทีให้มันกระพริบนะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรขึ้นลงนะครับ ถ้าผ่านถ้าเริ่มต้นที่ แปดจุดศูนย์ศูนย์ ก็กด timer ไป มันก็จะถามว่า ที หนึ่ง เนี่ย period ก็คือค่าเวลานะครับ ช่วงแรกเนี่ยเริ่มแปดโมงเรารู้แล้ว เราจะให้มันทำเนี่ยในช่วงแรกกี่ชั่วโมงนะครับ โรงงานเซตมา สี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมง ถ้าเราให้ทำช่วงแรก สี่ ชั่วโมง ก็กด timer ผ่านไปเลยนะครับ ถ้ากดถ้าให้ทำน้อยกว่านั้น โอเค ให้ทำช่วงนี้ สาม ชั่วโมง ก็กด timer ไปนะครับ โอเค เบื้องต้นผมตั้ง สี่ เท่าเดิมนะ โอเค กด timer ไป คราวนี้มันก็จะไปขึ้น timer สองนะครับ อ่า timer สอง ตัวนี้ เริ่มกี่ เริ่มเวลาเท่าไหร่ on โอเค start อ่า ก็ใส่ชั่วโมงเหมือนกัน ถ้าเริ่ม สิบหก ตามเขาเลย นาที ศูนย์ศูนย์ ตามนี้เลยก็กด timer ไป มันก็จะ โอเค เริ่ม start ที่ สิบหกนาฬิกา แล้ว period ล่ะ ช่วงนี้ให้ทำกี่ชั่วโมง ถ้าให้ทำสี่ชั่วโมง อ่า ก็สี่ชั่วโมง ก็ timer ไป ถ้าน้อยกว่านั้นก็เพิ่มลูกศรลดลดลง อ่า เพิ่มขึ้นตามที่เราต้องการ ถ้าโอเค ช่วงละสี่ ช่วงหนึ่ง ช่วงสอง ช่วงละสี่ชั่วโมง ก็โอเค กด enter ไป ปกตินะครับสระว่ายน้ำเราจะ run กันอยู่นะครับ ถ้าสระทั่วไปก็ประมาณนะครับ แปด ชั่วโมง เช้าสี่ เย็นสี่ ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้ว ที สามเราคืออะไรนะครับ ในเครื่องรุ่นนี้มันจะมีช่วงเวลามาให้อยู่ สี่ ช่วงที่เราเซตเวลาได้นะครับ ที สาม อ่า ปกติจากโรงงานมันจะทำ not use มาให้ ถ้าเราจะใช้งานมันล่ะนะครับ ก็นะครับกดเข้าไปที่ชั่วโมงนะครับ กดเข้าไปที่ชั่วโมง อ่า มันก็จะขึ้นเวลาจาก off เมื่อกี้นะครับ not use มันก็จะขึ้นเป็น on ให้ แล้วก็ใส่ชั่วโมงนะครับ ถ้าสมมุติว่าคาบที่สองเราเริ่มที่นะครับ สิบหก แล้วก็บวก period ไปอีก สี่ ชั่วโมง สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ มันก็จะไปหยุด สองทุ่ม เพราะนั้น ที สาม เราเนี่ยก็จะเริ่ม อ่า เราเริ่มสัก ยี่สิบเอ็ด ก็ได้ อ่า ถ้าเราอยากมากกว่านั้นก็ ยี่สิบเอ็ด ก็ใส่ไปนะครับ อ่า ก็ใส่ตัวเลขไปได้ โอเค อ่าในตัวนี้มันจะได้สูงสุดถึง สิบเก้า นะครับ โอเค ถ้าเริ่ม สิบเก้า แล้วไปหยุดที่เท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับ อ่า โอเค ก็ประมาณนี้ ถ้าเราไม่ใช้นะครับ ก็ กดนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ กดชั่วโมงนะครับ กดชั่วโมงลงเลย นะครับ กดชั่วโมงลงเป็นศูนย์ แล้วก็มันก็จะเป็น not use เองนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ช่วงนี้ไม่มีความจำเป็นแล้วก็ timmer ไป ตัวที่สี่ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ not use ก็ timmer ไป ก็เสร็จสี่ช่วงก็เสร็จนะครับ ก็เราจะได้เวลาทำงานนะครับ ช่วงที่หนึ่งนะครับ ที หนึ่ง นะครับ เริ่มแปดนะครับ หยุดสิบสองนะครับ ช่วงที่สอง เริ่มสิบหก หยุดยี่สิบนะครับ คราวนี้มันก็จะเหลืออีกช่วงหนึ่งวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ถ้าเราไม่ตั้งเลยเนี่ย มันก็อาจจะ ไม่เหมือนกันนะครับ เราดูซิเราจะเซตอะไรที่มันแตกต่างกันไหม เข้าไปอีกรอบหนึ่ง timmer โอเค Monday ถึง Friday เราเซตแล้วเมื่อสักครู่นะครับ เอาไป Saturday ถึง Sunday สิ ถ้าเราเอาตามตามโรงงานเลยเนี่ย ไม่เซตก็ได้เพราะเขาเซตมาให้เท่ากัน แต่ลองเข้าไปดูก็ได้นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ อ่า period ทีหนึ่ง สี่ชั่วโมง มันก็จะไปหยุดสิบสอง ทีสองเริ่มสิบหกนะครับ period สี่ชั่วโมง มันก็จะไปหยุดยี่สิบ นะครับ ทีสาม not use ทีสี่ not use ไง ทุกวันนะครับ ถ้าเราเซตแบบนี้ก็จะเป็นค่าเวลาเดียวกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือการตั้งเวลานะครับ ให้เครื่องทำงานและก็เวลาจริงนะครับ ของเครื่องเกลือ วี เอ็กซ์ Salt Chlorinator นะครับ Astral Pool นะครับ รุ่น T นะครับ โอเค
โอเคนะครับ ก็คือผ่านไปก็คือการตั้งเวลาของเครื่องเกลือนะครับ วี เอ็กซ์ Salt Chlorinator นะครับ การตั้งเวลานะครับก็มีง่ายๆเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดปลีกย่อยในส่วนอื่นการปรับเซตอย่างอื่น พบกันกับผมพิชาในตอนถัดไป ตอนนี้มีเท่านี้สวัสดีครับ